สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ นี้ก็ เราจะมาเปิดกล่อง ลำโพงบลูทูธ นะครับเป็นบลูทูธ โอเคไว้ว่า เป็นยี่ห้อ JBL นะครับ อันนี้เขาว่า Design Award ได้รับรางวัลนะครับเมื่อปี 2022 ด้วยในการออกแบบ เป็นรุ่นของ Party Box นะครับ Encore รุ่นนี้เขาจะ แถมไมค์มา 2 ตัวนะครับ เป็นไมค์ ให้มาด้วยเป็น JBL Wireless นะครับ เขาเขียนไว้นะฮะ ก็คือ Powerful JBL Original Pro Sound นะครับเป็น Powerful ที่ให้กำลังเป็น Dynamic Light Show มีไฟด้วยนะฮะมีไฟ ดนตรีด้วย 10 hours of play time อันนี้ก็คงจะเรื่องของการเล่น 10 ชั่วโมงนะครับเพราะว่ามันมี แบตเตอรี่ในตัวด้วยนะครับ อันนี้รู้สึกว่า กันน้ำได้ด้วยเหรอ นะIPX4 นะครับ ก็มีไมโครโฟนแถมมาให้ด้วย2ตัวนะเป็นไมค์ที่ดูแล้วสวยงาม นะครับ ด้านนี้ก็ อันนี้เขาประกันเพิ่มมาอีก3เดือน ปกติก็1ปีอันนี้เขาถ้าเป็นสแกนไลน์นี่เขาประกันเพิ่มให้มาอีก3เดือนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็น powerful bass boost อันนี้เบสเขาบอกว่าเบสเนี่ย เสียงเบสออกดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกัน นะครับตัวนี้ รุ่นใหม่ก็ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ เกือบ 20,000 นะครับ เรามาแกะกล่องกันดีกว่า นะครับดูสภาพด้านใน นะครับอันนี้ก็เอาไว้เปิดฟังเพลงเป็นบลูทูธนะเป็นบลูทูธ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ทีวีได้นะฮะ เราฟังเพลงแล้วก็สามารถ ที่จะ เปิดคาราโอเกะได้ด้วยนะครับ เอาออกยังไงเนี่ย
คว่ำลง
เดี๋ยวขออนุญาตคว่ำก่อนนะครับ เทกระจาดก่อน นะฮะคว่ำแล้วก็ คว่ำแบบนี้ก็ดึง ต่อนะครับดึงออกนะ ให้หลัง ดูมาตรฐานดีนะครับ ปุ๊บ ใช้ก็ไม่ใช้โฟมนะฮะใช้เป็นกระดาษ นะกระดาษเหมือนกระดาษรังไข่ นะครับทั้งสองด้าน นะครับอันนี้ต้องชาร์จไฟนะครับ ไหนด้านหน้าด้านหลัง อ๋อมันเป็น ลักษณะนี้นะดึงขึ้น ก็มี ป้องกันความชื้น นะฮะ แถมมาให้หนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิด ไหนปุ่มไหนนี่ power นะฮะ อันนี้ปุ่มมีปุ่มอะไรบ้างลองดูดิ ปุ่มไมค์นะฮะบวกลบลบบวกแล้วก็เบสเพิ่มเบส แล้ว treble ก็คือเสียงแหลมนะครับมีเบสหนักแล้วก็มี echo ผสมด้วย นะครับ ทีนี้เราลองมาเปิดดู อันนี้ปุ่มไฟนะครับไฟโชว์อันนี้บลูทูธ นี่เพิ่มเบส นี่ volume ต้องรอสักครู่นะฮะ นี่สัญลักษณ์ของ JBL จำดังบลูทูธ นะครับมาดูด้านหน้า นะครับ นี่มีไฟโชว์ด้วย อันนี้เขาบอกว่า100 วัตต์นะฮะมาดูไมค์ นะดูไมค์ที่ก็ ไมค์เนี่ยผมเห็นว่าน่าจะสวยนะฮะไมค์สองตัวนะฮะใช้ในขณะ เห็นไหมใช่ไมค์ไหมไม่ใช่ นะครับ ไมค์สองตัว เห็นไหมไมค์สวย ดูไม่กองแกงนะฮะไมค์ ใช้หมุนเปลี่ยน ถ่านได้นะฮะเป็นถ่านธรรมดานะฮะเป็นแบตเตอรี่ ขนาด 2A นะฮะเป็นแบบนี้นะฮะไม่ใช่ 3A ถ่านนี้ก็หาง่ายแต่ต้องใช้เป็น ถ่านอัลคาไลน์นะครับที่ มันหมดยากอันนี้ถ่านที่เขาแถมมาให้นะยี่ห้อ ทิงโก้นะฮะทิงโก้ ไม่เคยได้ยินนะฮะทิงโก้ นี่เป็นรู้สึกว่าไม้ เป็นอลูนะฮะเป็นอลูมิเนียม นะมีเครื่องหมาย JBL อยู่นะฮะ สภาพไมค์เนี่ยผมมองดูแล้วก็โอเคนะฮะกระทัดรัดแล้วก็มีน้ำหนัก ไม่กองแกงนะครับ หมุนเข้า ทีนี้เราก็ลองทดสอบไมค์ดูเปิดกดตรงนี้ฮะครั้งเดียว ปุ่มนี้ฮะ ไฟขึ้น ก็ทดสอบฮัลโหลทดสอบ ฮัลโหล test มะเขือเทศมะนาว test นะครับอันนี้ทดสอบ เสียงดีนะครับในไว้ลองคาราโอเกะได้ฝึกร้องได้นะครับ ผู้ที่อยากจะฝึกร้องนี่เป็น Echo เพิ่ม Echo ฮัลโหล test มะเขือ test มะนาว test นะครับ treble เสียงแหลมนะครับเสียงแหลมมาเสียงเบสเพิ่มเบส อันนี้เราเพิ่มเบสต้องการเพิ่มอีกแล้วก็ใช้ boost นะฮะใช้ boost bass boost นะครับตรงนี้ โอเคนะครับอันนี้เป็นไมค์ฮัลโหลนี่ฮัลโหลฮัลโหล test เสียงใหม่นะครับนี่เสียงใหม่นี่เสียงเป็น volume ของเราเปิดบลูทูธนี่เป็น volume ของไมค์ อีกตัวหนึ่งก็ นะครับ ก็ ใช้ได้นะฮะอีกตัวหนึ่งก็เป็นแบบนี้ บอกว่าเปิด2ตัวคู่กันได้นะฮะไม่แย่งสัญญาณนะครับ เนี่ย ฮัลโหล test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  ดีอย่างนะครับเสียงไม่หอน โอเคนะครับเสียงไมค์ผ่าน ปึ๊บมากดปิดนะครับไมค์ก็โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาฟัง เพลงเชื่อมบลูทูธ ลองเชื่อมบลูทูธดู นะครับ อันนี้ปิดน่าจะปิดได้นะฮะปิดไฟ ใช่ไหม อ๋อเปลี่ยนไฟได้เปลี่ยนสีได้ นะครับเปลี่ยนสีได้ อยากให้เป็นสีนี้ก็ เอาปิดนะฮะขยับ อ๋อเปลี่ยนสีได้ ลอง อันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับผมจะลอง เปิดบลูทูธดูนะฮะเชื่อมบลูทูธดู นะครับ ผมลองเชื่อมบลูทูธดู บลูทูธ อันนี้นะครับชื่อของมันก็คือ บลูทูธเชื่อมต่ออันนี้ผมเชื่อม ต่อได้2ตัวนะครับอันแรกคือ JBL PartyBox ENCORE นี่เชื่อมต่อแล้ว นี่นะครับพอผมลองเชื่อมดูแล้ว ต่อไปก็ลองมาเปิด เบาๆก่อนฮะผมจะ เปิดอะไรดีนะ
ช่องตัวเองนะ
เปิดมัน
Than fix Than
ไม่มีเปิดเพลงได้ไหม ก็ทดสอบแล้วถือว่าใช้ได้การเชื่อมต่อบลูทูธได้รวดเร็ว บลูทูธนี่ก็น่าจะเป็น 5.1 นะครับ ในการเชื่อมต่อ นะครับนี่ก็ไว้ใช้ฟังเพลงเบาๆ หรือมีเทศกาลเพลงก็เปิดได้นะฮะ มีหูหิ้วสบายๆเห็นไหม มันก็หนักพอสมควรนะครับ ด้านหลังก็อันนี้เป็นช่องของซับนะฮะของซับเห็นไหม เป็นช่องของซับ นี่อะไรเนี่ยอ๋อ ไม่รู้คืออะไรที่กันกระแทกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ใช่ไหม
เขาบอกว่ามีอะไรอะ ที่เสียบบลูทูธ
อ๋อที่ไอ้ตรงนี้เป็นเดี๋ยวขอ
เชื่อมไป
เดี๋ยว ขอดูอีกนิดนึงนะครับ จบ ตรงนี้น่าจะมีอะไร สักอย่างหนึ่ง อ๋ออันนี้เชื่อม ด้านหลังเอาเข้าได้นะฮะเอา ต่อเสียงเข้าได้ อันนี้เชื่อมต่อ USB ได้ นะครับ USB 5 โวลต์ นะครับ5 โวลต์ หมายความว่าชาร์จได้นะฮะเราชาร์จเข้าโทรศัพท์ได้ ตัวนี้ อะไรเนี่ยตัวอะไร ครับนี่ ปิด น่าจะกันน้ำได้นะตรงนี้ ถ้าน้ำเข้าได้ก็เขาบอกกันน้ำได้ มีก็เปิดปุ๊บอันนี้เป็นที่ชาร์จนะครับเสียบกับไฟบ้านชาร์จเข้านี่ แล้วตัวชาร์จหายไปไหนเอ่ย ลองดูดิ นี่ครับสายเสียบกับไฟบ้านชาร์จนี่นะฮะ แล้วมีอะไร มีสายอะไร สองให้สองสายแล้ว ทำไมให้มาสองสายอ๋อเป็นปลั๊กแบบสองชนิด ชนิดที่หนึ่งก็คือแบบ ปลั๊กแบน ชนิดสองปลั๊กกลม เหมือนกันนะฮะให้สองปลั๊กมา ไอ้นี่ปลั๊กแบนไอ้นี่ปลั๊กกลมนะรูมันจะเป็นปลั๊กกลมๆ อันนี้ปลั๊กแบน อันนี้ให้มาแล้วก็มีสายอะไรอีกเดี๋ยวขอดูหน่อยผมก็ยังเช็คดูไม่หมด อันนี้อะไร ให้ปลั๊กอะไรมาเยอะแยะ ให้มาสามปลั๊ก เสียบอะไรมากมายเนี่ย อ๋อหลายชนิดอันนี้ปลั๊กกลม อันนี้ก็กลมเหมือนกัน ก็ให้มาแล้วให้มาทั้งสามอันแล้ว แล้วแต่นะประเทศไหนก็ใช้แบบไหน มีอะไรไหม นี่อะไรอะ อะไรนะให้ปลั๊กอะไรมาเยอะแยะนะ
บ่นทำไม
สี่ปลั๊กเหมือนกันหมดเลย สี่ปลั๊ก ส่วนหัวเหมือนกันหมด หัวกลมหัวแบน แล้วแต่ประเทศดีกว่ามั้งเนี่ยแล้วแต่ประเทศ อ๋อนี่น่าไม่น่าจะใช้ได้กับประเทศไทยแบบตัวแบน เพราะว่าจำหน่ายทั่ว ไม่มีอะไรแล้วนะครับนี่เป็นคู่มือ นี่รับประกัน1 ปีนะครับแล้วก็ รับประกัน1 ปีเป็นคู่มือ อันนี้ไม่ใช่ของปลอมนะของแท้ก็ซื้อจาก โอ้ ซื้อจาก Power Buy อันนี้ปลั๊กนะเขาให้มาเห็นไหม อะไรที่อยู่ในก็มีครบใช่ไหมมีฐาน4ก้อนถูกต้องมีไม้2ตัวแล้วมีปลั๊กนี่ก็ให้มาต้อง5 4ปลั๊ก เชื่อมต่อบลูทูธ โอเคครับเดี๋ยวดูว่าไอ้ที่ปุ่มเมื่อกี้คือปุ่มอะไร ปุ่ม ข้างหลังเนี่ยเขามีบอก อันนี้ก็ True Wireless Stereo อ๋อ ตัวนี้เป็น Stereo Mono Stereo กดไปข้างหลัง เดี๋ยวต้องอ่านคู่มือเดี๋ยวนะครับว่าไอ้ปุ่ม ไอ้ตัวเนี้ย มันคืออะไร นะครับ มันเป็น TWS นี่ผมต้องดูก่อนนะครับว่ามันคืออะไร Proof กันน้ำนะฮะกันน้ำได้ โอเค นี่คู่มือ อันนี้อะไร อันนี้น่าจะเป็น product registration ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียน นี่ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ